คู่ซี้ตีเนียน
ช่วงนี้ขอตีเนียนผู้ชายหวานๆคนนี้กันค่ะว่า ใครกันนะ ที่ทนเห็นการลองแต่งหญิงครั้งแรกของเขาไม่ได้
แล้วก็เดินแถวบ้าน
รักรักรัก
อ่า
กลับมาเท่านั้นแหละอ่ะอ่ะอ่ะ พ่อเตะจ้ะ
พ่อเตะเลย
พ่อเตะเลยเหรอ
พ่อเตะ
คือพ่อเห็นเราอยู่ในชุดนั้น
พ่อแล้วพ่อเห็นได้ยังไงอ่ะคุณคุณไม่รู้เหรอ
มีคนไปบอกเพราะเราเดินอยู่แถวบ้านไง
อ๋อ อ๋อไปเดินอยู่นอกบ้าน
นอกบ้านไม่ใช่ในบ้าน
นอกนอกรั้วบ้าน
แก่นน่ะ
เดินอยู่นอกบ้านแล้วก็เดินแบบสวยอะเดินสับผมอะแล้วคงมีคนไปบอกพ่อพ่อกลับมาจัดการเลยแล้วเขาก็เรียกมาคุยว่าแบบ
อ่า
เออ
ที่ทำโทษเพราะอะไรอะไรเงี้ยบอกเขา
เพราะอะไร
อ่า
บอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้เราเป็นผู้ชายอะไรประมาณนั้นเราก็
อ่า
อืม
รู้สึกว่าพ่อไม่เข้าใจเราเลยอะ
อืม
อ่า
มันไม่ได้เป็นผู้ชายนะ
อืมแล้ว
อืมแต่เป็นผู้ชายหวานๆ
เออ อ่า
แล้วบุโกะมีวิธีอธิบายให้พ่อฟังตอนนั้นว่าอะไร
อธิบายไม่ได้เขาก็ว่าเราอธิบายไม่ได้เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราว่าเราแบบจะจะพูดกับเขายังไงจนกระทั่งประมาณมสามเป็นหนักมากๆแล้วคุณพ่อก็แบบเรียกมาคุย
เราก็ไม่มีคำอธิบายให้เขา
อ่า
อืม
ว่าแบบสมัยก่อนโดนล้อบ่อยมากโดนล้อเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนู่นนี่เราก็จะเสียใจ
อ่า อ่า
อืม
อืม
คือเราก็เลยพ่อก็เลยเรียกมาคุยว่า มันคือมันคงกลับไม่ได้แล้วล่ะ
เออ
อืม
แต่จะทำยังไงให้แบบว่ามันดูไม่น่าเกลียดเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้ทำตัวน่าเกลียดอยู่แล้วเ
อื ม
ครับ
ขาบอกว่าอยู่บ้านขอให้พอดีพอดี
ครับ
เออ
เพราะอยู่บ้านลืมตัวบางทีแบบ
บางทีก็
พ่อเรียกอะไรอย่างเงี้ยอะไรอ่ะพ่ออย่างเงี้ยจิกปาก
ไม่ได้พ่องงเลย
พ่อเฮ้ยมานี่มาใกล้ๆดิ นี่เราก็อ๋อพ่อว่าไงอะไรเงี้ยจิกปากจิกคอเลยเด็กๆ
แต่ไม่ได้ถึงขั้น
อ่า
ห่อปากเลยเด็ก
ให้แบบ ต้องโกหกต้องเก็บขนาดนั้น
ๆบ้านกดโชคดีอย่างหนึ่งคือแม่ก็รู้พ่อก็รู้แต่เขาก็
อืม
ค่ะ
ไม่ได้สนับสนุนให้เป็นแต่ว่าเมื่อ
เออ
อ่า
เป็นแล้วเรามาช่วยกันหาวิธีแก้ไขว่าทำยังไงดี
ให้อยู่ร่วมกันให้ได้
ให้มันพอดี
ใช่เขา
อืม
อืม
ก็บอกว่าอยู่บ้านก็ขอให้พอดีพอดีเป็นเด็กธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อยู่โรงเรียนจะเต็มที่แค่ไหนก็เต็มที่ไปเลยแต่กลับเข้ามาในบ้านคือขอให้มันพอดีพอดีอย่าเยอะมาก
อ่า อ่า
เอออย่างเงี้ย
แล้วเราก็ทำตาม
อืม
เราก็ทำตามบ้างลืมตัวบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง
ก็ต้องมีกฎมีระเบียบ
<laughs> ไม่แล้วสมัยนั้นมีแฟนยัง
ใช่ ไม่มีค่ะไม่มีแฟนเพราะว่าเราสนุกอยู่กับเพื่อนพอเราอยู่กับเพื่อนเรารู้สึกแบบมันมีความสุขจังเลยอ่ะเพื่อนทำกิจกรรมอะไรเราก็ไปกับเฮไหนเฮนั่นกับเพื่อนอย่าง
อ่า อ๋อ อ่า
อืม
เงี้ย
คือเหมือนกับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบอ่ะเนาะมันก็ทำให้
ใช่ค่ะ
มันเป็นความมันเป็นตัวของเราแล้วบุโกะรู้สึกว่าเริ่มแบบมีมีแอบปิ๊งผู้ชายเนี่ยมีบ้างไหม
เรามีความสุข อืม ผมผมได้ยินมาว่าคุณไปซื้อตุ๊กตาหมีใหญ่มากเอาไปให้ผู้ชายคนนั้น
เห็นบอกว่าเป็นแบบแม่บุญทุ่ม
อันนั้นนะตอนมหาวิทยาลัยแล้ว
เออ อ๋อเหรอ
เพราะอะไรชอบเขา
ผู้ชายประกวดดาวเดือนอยากให้ได้เขาได้ตำแหน่ง
ดาวเดือน
ก็เลยต้องแบบว่า
ตุ๊กตาตัวหมีตัวละห้าไม่ได้มีเงินนะพี่
ตัวละ
เงินเก็บนะน่ะ
ตัวอะไร
ห้าพัน
เหรอแล้วได้อะไรไหม
Popular Vote
ไม่หมายถึงเราเราได้สนิทสนิทกันไหม
พูด เราได้ไหม
ได้ให้เขารู้สึกภูมิใจ รู้สึกว่าเราแบบเราเป็นเจดันเขานะ
อ่
เป็นความรู้สึกภูมิ
อย่างน้อยไม่ได้
า
ใจ
ตำแหน่งเอ่อดาวเดือนก็ยังได้ตำแหน่ง Popular Vote
อ่า
Popular Vote
เพราะว่าหมีตัวนั้น
Popular Vote
ห้าพัน บาท ห้าพัน คะแนน
มาอ๋อ
ต่อให้ซื้อไบค็อกเทลห้าสิบบาทร้อยนึงก็สู้ไม่ได้
อ๋อหมายถึง
ฉัน ห้าพันคะแนนจ้า
โอ้โห
ว่าคือใครได้ของอะไรเยอะก็จะได้คะแนนเยอะ
ใช่เขาขายไง
เขาขาย
เหมือนเราบ้าแบบเหมือนเราเป็นแบบแฟนคลับเกาหลีอย่างเงี้ย
ซื้อที่เหมือนแบบสะสม point
อ่า
เราก็แบบอุ้มเลยไปตั้งอยู่ข้างหน้า
<laughs> เออมัน
ซึ่งวันนั้นโชคร้ายมากที่ไม่ดีเจนุ้ย
อ่า
ไปนั่งอยู่ในงานนั้นด้วยเพราะว่านางเป็นศิษย์เก่า
อ่า
นางก็ไปเป็นกรรมการ
นั่งเห็นไหม
เออ
นางก็เหลียวมาเรื่องนี้นางก็กัดทั้งปีนางบอกนางไม่ได้กัดทั้งปีทุกวันนี้นางยัง
<laughs>
ตัวนี้
เอามากัดอยู่เลยว่าหนูมีเงินมากหรอคะตอนนั้นนะคะบอกไม่ได้มีเงินแต่ว่าใจมันไปแล้ว
<laughs> มันต้องการ
อ่า
เงินเก็บไว้นะพี่เงินเก็บไว้นะ
ให้ เออมันเป็น
แล้วคือ
เพื่อ
ความสุข
ก็ทำเพื่อผู้ชาย
ผู้ชาย ใช่ค่ะ
ในชีวิตคุณทำอะไรเพื่อผู้ชายที่คุณชอบเยอะไหม
ก็เยอะอะอย่างเช่นแบบตอน
อ่า
เอ่อมัธยมมหนึ่ง
อ่า
ก่อนเข้ามาหนึ่งต้องเรียนปรับพื้นฐาน
อ่าฮะ
เราก็เจอผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกแบบเราชอบผู้ชายที่แบบไม่กากันแล้วเราเพราะเรากา
อ่า
อ่า
กันแล้ว
ชอบแบบเงียบๆอ่
ชอบผู้ชายแบบ ขี้อายนิดๆอ่า
อ่
า
ชอบขี้อายนิดแบบไม่แบบ
า
แล้วเราลุกเองเราเป็นฝ่ายรุก
เขินๆแล้วฉันเป็นฝ่ายลุกเองจ้าเพราะฉันจะเป็นฝ่ายเข้าหาเองเพราะว่าผู้ชายไปเขินแล้วมาพอตอนเข้ามหนึ่งรู้สึกโอ๊ยตายแล้วจะได้อยู่ห้องไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าอยากจะอยู่ห้องดีๆเลยนะ
อ่า อ่า
ที่ก่อนอยู่ห้องกับผู้ดีกับผู้ชายคนนี้
<laughs> ขอเองก็ได้ขอให้เจอเขา
แล้วความฝันก็เป็นจริงได้อยู่ห้องเดียวกับเขา
อืม
แล้วไงต่อ
ก็ชอบเขามากทำทุกอย่างเพื่อเขาแอบ
เขารู้ไหม
ตอนแรกไม่รู้
อ่า
อืม
มีอยู่วันหนึ่งลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในโต๊ะเรียนหนังสือเราก็ไปสั่งทำเข็มกลัดชื่อเขา
อ่า
แล้วกัดไว้ในกระเป๋าตังค์แล้วเป็นกระเป๋าตังค์พับๆแล้วก็ไว้ข้างในแล้ววันหนึ่งลืมกระเป๋าตังค์แล้วเพื่อน
อ่า
เอามาเปิดดู
ผู้ชายมาเจอเพื่อนผู้ชายคนอื่นแล้วก็เปิดว่าเฮ้ยดูชื่อสิของใครเปิดมาเฮ้ยสมมติไอ้นี่ไอ้บีของเองเมื่อวันเนี่ย
ชื่อคนนั้น
เออ
มันก็บอกไม่ใช่แต่มีชื่อเขาอยู่ในนั้น
มีรูปเขาอยู่
อ่า
มีเป็น
สติก
มีชื่อ
เป็นเป็นแบบเข็มกลัดชื่อเขาอยู่
เกอร์อะ เออเข็มกลัด
ชื่อจริง
ชื่อเล่นบัตรนักเรียนเป็นชื่อเรา
ของของ
ตายละสวยละ
พอผู้ชายรู้ทำไม ไม่คุยด้วยเลยค่ะ
คือเดิมยังคุยกันอยู่เหมือนเพื่อนอย่างนี้ฮะ
จากเดิมคุยเป็นเพื่อนกันเล่นกันมันก็นึกว่าล้อเล่นนู่นนี่นะแต่เราคิดไง
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่า
พอนางรู้ความจริงเธอมันมันไม่คุยด้วยเลยอ่ะ
ไม่คุยด้วย
จริงเหรอเศร้า
เศร้าดิ
ลองเศร้า
อันนั้น
ร้องไห้
เศร้า
ถือว่าเป็น
ไหม
เศร้า
puppy love ครั้งแรกเลยไหม
ใช่ว่าครั้งแรกเลยนะ
แล้วเข้าวงการบันเทิงได้ยังไง
เออแบบไปไงมาไง
คือ ถ้าเกิดสมมติว่าเข้าแตะวงการบันเทิงครั้งแรกเนี่ยมาเป็นเอ็กซ์ต้าตัวประกอบก่อน
อืม
อ๋อ
มาแบบสมัยก่อนเรียนหนังสืออยู่แล้วแบบอยากหารายได้พิเศษเพื่อนก็มัธยมเป็นเอ็กซ์ต้า
ชวน
ไม่หมายถึงว่าคุณไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นดาราฉันอยากเป็นคนดังคิด
คิด คิดอยากเป็นตั้งแต่เด็กเพราะว่าซ้อม
ตั้งแต่เด็กไหม
acting หน้ากระจกตลอดเวลาสมัย
ซ้อมยังไงซ้อมยังไง
<laughs> ก็คือชอบการแสดงไงเป็นคนชอบแสดง
เวลาที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้านหรือว่าอยู่คนเดียวเราจะชอบดูละครแล้วเราเล่น
อ่า
เออก็เล่นเป็นพ่อเป็นแม่
บทตามอย่าง อย่างดาวพระศุกร์แบบคุณพี่ภาคผมก็
อ๋อ
ความร้องไห้หน้ากระจก
ร้องไห้ซ้อมร้องไห้
อ๋อ
พอพ่อแม่มาก็ต้องซ้ำตาแล้วเดี๋ยวโดนด่า
อ๋อ
อย่างนี้เราก็ซ้อมตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราอยากเข้าวงการบันเทิงเราทำยังไงดีนะได้เข้าวงการบันเทิงเราก็
เออ มีไอดอลไหมคะ
เราก็มีสะสมคือจริงๆแล้วดาราทุกคนอ่ะเป็นไอดอลบุโกะหมดเลยบุโกะรู้สึกว่าเขาเก่งจังเลย
ครับ
อืมเราอยากแบบอืม
เนาะเขาเป็นดาราได้ยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จนวันหนึ่งเพื่อนชวนไปแบบเฮ้ยแกไปเป็นเอ็กซ์ต้าป่ะแล้วก็อะไรคือเอ็กซ์ต้าวะบอกเนี่ยไปเดินผ่านกล้องไปไปมาได้เงิน
เอ
อ่าไปไป
นะเว้ยได้เงินได้เงินด้วยนะก็เรียน
อ
ได้กี่บาทได้กี่บาทวันแรกร้อยห้าสิบ
อยู่ ได้ร้อยยี่สิบเองอะ
โอ้ยจริงเหรอ
ร้อยยี่สิบไปทั้งวันไหม
ร้อยยี่สิบทั้งวัน
ให้ทำอะไรอ่ะเดินผ่านกล้อง
ตบมือเรา
ใช่ไหม
เศร้าไหม
ก็รู้สึกว่าเราจะต้องเล่นอะไรให้มันใหญ่ๆเวลา
อ่
เออ
ตบมือกินเราก็ต้องทำให้ใหญ่ๆคนอื่นเขาก็เริ่มไปเป็นตัวประกอบ
า อ่า อ่า
อืม
ละครนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นเป็นบทเด็กนักเรียนก็ไปอยู่นั่งพยายาม
อ่า อ่า
ในใกล้ๆพระเอกนางเอก
นั่งใกล้ๆพระเอกนางเอกเห็นอยู่ข้างหลังก็ได้ซูมเบอร์เบอร์ก็เป็นชั้นชั้นต้องให้เห็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ไม่เขาเคยมาเล่นเป็นเป็นเพื่อนของคุณแอนอลิชานะเล่นละคร
<laughs> เออภรรยา
จริง
กับผมหรือว่า
คุณ
รักบ้านเรา
รักบ้านเรา
รักบ้านเราเป็น
รักบ้านเรา
เออ
เพื่อนเล่นเป็นเพื่อนคุณแอน
ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้บทเต็มๆที่แบบมีบทเป็นของตัวเองเราก็รู้สึก
รู้สึกไงคะ
และครั้งแรกแบบเล่นกับดาราแบบใหญ่เลยอย่างคุณแนนอย่างเงี้
อ๋อโอ้แอนอ
เออ
ยเราก็รู้สึกเฮ้ยปลื้มปิ่มมากแบบ
ลิชา
เออ
เคลียร์คิวเลยค่ะ
ถ่ายรูปทั้งวันเลยมาถึงถ่ายรูปทั้งวัน
ถ่ายรูปทั้งวัน ถ่ายรูปทั้งวัน
คุณเล่นด้วยเหรอเล่นด้วยอ๋
ผมเล่นด้วยผมเล่นเป็นพระเอกคู่กับคุณแนนเขา
ใช่เล่นทั้ง
อ
เออ
วันเลยอยู่ทั้งวันเลยเราก็รู้สึกแบบโหนี่คืองานแจ้งเกิดของเราแล้วแหละ
ใช่
อันนี้
อ่าแล้วหลัง
เออชิ้น
แล้วแล้ว
จากนั้นมา
แรก
ถือแล้ว
หลัง
เลย
แล้วใช่ไหม
จากนั้นมาคิดว่าดังแน่ เงียบไปกี่ปี
ก็เงียบเลยเพราะตั้งแต่เรียนหนังสือ แล้วก็มาเล่นหนัง
อ่า
อืม
ตัดสู้ฟุต
เนอะอุ๊ยผลงานก็
อ่าตาสู้ฟู้ด
เออใช่หลังจากตัดสู้
ดีๆนะ
อ๋อ
ฟุตก็มาทำเป็นนักข่าว
นักข่าวบันเทิง
นักข่าว
นักข่าวสายบันเทิง
เหมือนเหมือน
บันเทิง
เลย
คุณนุ้ย
สัมภาษณ์
คือไม่เหมือน
เหมือนคุณ
และ
พี่เพราะ
นุ้ย
เออ
ใช่บอกตัวเองเลยว่าถ้าเกิดฉันเป็นนักข่าวฉันก็ต้องเปิดหน้าให้ทุกคนเห็นว่าอยาก
สัมภาษณ์ออกทีวี
ไปเสนอตัวเลยล่ะ
อ่า
บอกว่าบอกบอกกข่าวทีมข่าวว่าหนูขอเปิดหน้าละกันพี่แบบเปิดหน้า
เออ
แล้วมันจะเลิศเลิศอะชอบอะเออมันต้องแบบหนูก็สัมภาษณ์ดาราแต่ว่าก็จีบปากจีบคอจนดารา
เออ
เวลาสัมภาษณ์
จนได้รับหมั่นไส้
ดาราจำได้ว่า
เออ
อีนักข่าวคนนี้จีบปากจีบคอจังเลยอะจนบางที
มาอีกแล้ว
อ่า
หนูปากหนูเป็นอะไรบ้างคะถามดาราถามปากปากสวัสดีครับพี่ปากเป็นอะไรบ้างคะบอก
<laughs>
จุดเด่นตอนที่เป็นนักข่าวของบุโกะตอนนั้นคืออะไร
เออ
คือบุ๊กก็เป็นตัวของตัวเอง
ก็คือถามแบบว่า
อ่า
ถามพี่คะคือแบบว่าอย่างนี้แต่ถามแบบจีบปากจีบคอ
อ่า
ดารามันก็มองหน้าเราอะ
<laughs> ไอ้อีนี่มันอะไรของมันวะ
อะไรวะอีนี่ถามอะไรวะ เออจริงๆ
เออ
เราก็เลยทำให้ดาราหลายๆคนจำได้พอหลังจากนั้นปุ๊บเปิดหน้าปุ๊บก็มาเป็นพิธีกรรายการบันเทิงรายการ
เออ
อืมค่ะ
หนึ่ง
อืม
หลังจากนั้นพอพอเป็นได้ระยะหนึ่งปุ๊บ ก็ถูกเรียกให้มาทำ demo แล้วก็ทำเสร็จก็ก็ไปบอกโปรดิวเซอร์ไปบอกว่าพี่หนูมั่นใจว่าหนูแบบ
อ่า
หนูได้แน่ๆ
หนูทำดีมากอะพี่
เออหนู
ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรมั่นใจไปบอกเขาอย่างนั้นจริงๆไปบอกเขาจริงๆเลิศมากอะ
แล้วแล้วเขาบอกว่าไง
เขาก็ยังไม่ได้ฟังเทปไงคะ
ครับ
เขาก็รอ
จนเวลาผ่านพ้นไปก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วเราไม่ใจเราไม่ได้แล้วล่ะ
อ่า
เออ
วันหนึ่งก็มีโทรศัพท์ โทรมาจาก อี เอฟ เอ็ม โทรมาบอกว่าเออ ทำดีเนาะทำเราก็นึกใจว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องบอกกูมา
เออ
เออบอกว่า
เงียบไปเลยดีกว่า
เออบอกว่าทำดีมากพี่เออพี่ก็วันนั้นที่มาทำมันทำไม่ดีมากจริงๆเนาะหนูนึกใจว่าพี่คือตอนนี้หนูแบบตื่นเต้นมากคือฉี่จะไหลแล้วว่าพี่พูดเลยว่าได้หรือไม่ได้ไม่ได้หนูก็ไม่เสียใจหรอกเออเขาก็บอกว่าดีใจด้วยเราได้ร่วมกันก็กรีดดังบ้านเลยกรีดดังบ้านจนแม่ตกใจว่าเป็นอะไรแล้วเพราะระหว่างที่กรีดก็น้ำตาไหลอ่ะเพราะว่าชอบฟัง
อืม พี่พูดออกมาเถอะ โอ้ โอ้
อี เอฟ เอ็ม อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คิดเลยว่าเฮ้ยนี่คือก้าวแรกเราต้องทำให้เต็มที่พอวันแรกมาจัดวิทยุเราก็บอกว่าพี่ไม่ต้องท่อง
อ่า
jingle ค่ะเพราะว่าท่องมาแล้ว
นี่
บอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ฟังแฉอยู่ในห้องน้ำพอวันนั้นมาจัดมันภูมิใจมากคุณยังอยู่กับดีเจบุโกะที่นี่
เรา
เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม Great เก้าสิบ Great Music บุโกะดีใจมากมันเหมือนความฝันจริงๆนะจากวันนั้นถึงวันนี้ปีนี้ขึ้นปีที่สี่นะคะที่อยู่
อืม
อื
ค่ะ
A-Time ใช่
มคุณคิดว่าคุณประสบความสำเร็จหรือยัง
บุโกะคิดว่าประสบความสำเร็จแต่บุโกะคิดว่าบุโกะน่าจะสามารถมีอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมไปดูอีก
ได้อี
ได้อีกได้อีก
กเอาเขาไม่ยอมของเรา
มีโชว์เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องพิมพ์รู้ไหมเขาเปลี่ยนสถานภาพเป็นอะไร
มี
เป็นเลยคะ
เจ๊ดัน
ดันน้องสาวตัวเองบ้างแต่ถ้าเกิดน้องสาวเผาเยอะก็จะมีการแบบตบตีกันเกิดขึ้นในรายการนะคะ
เหรอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะงา
ตอนเด็กๆแรดไหม
ว่า
พี่บุ๊กใช่ไหมคะอืมเรียกว่าสุดๆบอกเลย
ใช่
เมาเลย
หน่อยเดี๋ยวพี่จับ
หยุดหยุดนี้แล้ว เห็นไหม
ฉันเจ็บ
คนอื่นมองฉันภาพเสียหมดเลย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน